สาธารณสุขวอนผู้เข้าสนามมวยแสดงตัว ยังตามไม่เจอกว่า ห้าร้อย คน วิตก คนใกล้ชิดป่วยโรคโควิด สิบเก้า อธิบดีกรมควบคุมโรค รายงานผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า รายใหม่ ห้าสิบ ราย รวมยอดผู้ติดเชื้อสะสม สามร้อยยี่สิบสอง ราย โดยพบผู้ป่วยกระจายไปใน ยี่สิบเจ็ด จังหวัด ทั่วประเทศ พบผู้ป่วยมากที่สุด กรุงเทพมหานคร รองลงมาสมุทรปราการ เชียงใหม่ ปัตตานี จนถึงปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม เกี่ยวข้องกับสนามมวย และกลุ่มสถานบันเทิง ต่อเนื่องมาจากความเข้มแข็งในการตรวจสอบโรค ส่วนหนึ่งยังตามไม่ได้ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในกรุงเทพ แม้กระจายตัวออกไปตามภูมิภาค ก็เป็นหัวเมืองหลักๆ และเกี่ยวข้องกับคนมาชมมวย และกิจกรรมสนามมวย และเดินทางกลับไปภูมิลำเนา หรือเดินทางไปที่ต่างๆ เป็นเหตุผลให้รัฐบาลจึงขอความร่วมมือให้จำกัดการเคลื่อนไหว และต้องป้องกันตนเอง จากการนำเชื้อไปติดคนในครอบครัว การติดตามหาผู้เข้าชมมวยที่สนามมวย เป็นสาเหตุของการติดเชื้อ ลักษณะเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ในช่วงนี้ เป็นเรื่องที่ยากลำบากของเจ้าหน้าที่มาก เนื่องจากมีการกระจายไปหลายพื้นที่ ประกอบกับมีคนจำนวนมาก โฆษกกระทรวงสาธารณสุข กล่าวว่าภาพของการกระจายตัวของประเทศไทย ที่ติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งมีการรายงานเข้ามากระจุกตัวที่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ สองร้อยสิบสาม คน และกระจายตัวไปยังทุกภูมิภาค มีความหนาแน่นในพื้นที่ที่ภาคกลาง ที่จังหวัดสมุทรปราการ คนส่วนใหญ่เป็นวัยทำงาน หนุ่มสาวที่มีความแข็งแรง ทั้งนี้ตัวเลขสนามมวยในการคาดการณ์ได้ น่าจะมีคนดูกันหลายพันคน ผู้ชมสนามมวยที่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อ เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ในช่วงเวลาดังกล่าว หลายพันคน เกี่ยวข้องจริงๆมากกว่า ห้าร้อย คน แต่เราตามได้แค่ ห้าสิบห้า คน ตอนนี้การติดตามผู้สัมผัสในสนามมวยเป็นเรื่องยาก เจ้าหน้าที่ต้องไล่ตามหาทาง Facebook ก็มี ดังนั้นจึงขอให้ผู้ที่ไปสนามมวยในช่วงเวลาดังกล่าว แสดงตัว ติดต่อเข้ามาที่สายด่วนโทร หนึ่งสี่สองสอง และให้แจ้งว่าได้มีการไปรับชมการแข่งขันมวยในวันนั้นด้วย หากไม่มีอาการต้องกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน หากมีอาการให้ไปรับการตรวจที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน